สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องละออชีวิตบ้านๆ เด้อจ้า มื้อนี้ยายก็สิมาเฮ็ดหยัง
แกงปลาดุกย่าง
แกงปลาดุกย่างเด้อจ้า
อ่อมปลาดุกย่าง
อ่อมปลาดุก
อันนี้คือผักที่เฮาสิเสิร์ฟนะจ๊ะ อันนี้คือผักที่เฮาสิเสิร์ฟอ่อม
ปิดแก๊สเลยเด้อ
อันนี้คือปลาดุกจ้ะ นี่ปลาดุกย่างจ้ะ ปลาดุกย่าง แกะเอาแต่เนื้อเนาะพี่น้อง แกะเอาแต่เนื้อ แกะเอาแต่เนื้อ เนื้อปลา แกงพอได้กินผักเนาะ ไป ไป ไปกินโลดไป ไปโลด แกงพอได้กินผัก
เนี่ย เราไม่กินข้าว
เอาไปยกไป
เดี๋ยวหาจานก่อน
อันนี้พี่น้อง เนื้อปลาเราก็เฮาแกะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิไปแกะเนาะ ตำพริกใส่ตะไคร้นะพี่น้อง หั่นตะไคร้ใส่นิดนึง เฮ็ดกินง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยาก แต่ชอบแกง ตำพริกใส่ ตำพอหยาบๆ นะพี่น้อง แล้วก็น้ำล้างครกเทลงไป เปิดแก๊สก่อนพี่น้อง เปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สก่อน แกงปลาดุกย่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่เนื้อมันเนาะจ้ะ ยายหล่อน มีมักแกงแบบสด มักเผือมักมันเนาะพี่น้อง ชอบใครชอบมัน ใครชอบแบบไหนก็ทำก็ โอ๊ยขอโทษเด้อ ติงดู อันนี้กับผักค่ะ มีผักชีลาวแล้วก็ผักหอม หอมบัวแล้วก็ผักใบแมงลักเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาเติมเครื่องปรุง เครื่องปรุงนี่เราก็สิ มีใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลาดุกกระย่างมันก็สิ ปรุงรสมาแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ปรุงแบบว่า เบาๆมือก่อนเนาะ เบาๆมือก่อน เพราะว่าปลาเนื้อปลาก็เนี่ยผงนัว ขาดไม่ได้ เนี่ย ขาดไม่ได้คือผงนัว น้ำปลาจักหน่อยนะจ๊ะ น้ำปลาหน่อยนึง นี่ก็รอให้เดือด เดือดแล้วจ้ะ ตอนนี้เดือดแล้วเราก็จะใส่ผักเนาะ ใส่ผักลงไป ผักชีลาว <coughs> จามพริกแล้วกัน จามพริก อันนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะ อาหารง่ายๆ แบบว่า แกงพอได้กินผัก แซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แซ่บแล้วพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะ มากินด้วยกัน เสร็จแล้วนี่ ปิดแก๊สทันที ทำกินง่ายๆ สไตล์ยายละออ วันนี้ก็สิตัก เนื้อปลามันก็สิเป็นข้นๆแบบนี้แหละพี่น้อง เนื้อปลามันจะเป็น เสร็จแล้วจ้ามากินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆเนาะ คลิปนี้กับซ้ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย